อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีจัดงานเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบปีที่ 68 ที่อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี นายอมรพรหมสอนนายอำเภอตาลสุม เป็นประธานในพิธีสวนสนามเนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ครบรอบปีที่ 68 เพื่อรำลึกถึงการจัดตั้งกองอาสารักษาดินแดน เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2497 พร้อมกันนี้ยังมีการประกอบพิธีเปิดอาคารกองร้อยใหม่ ซึ่งมีอส.และข้าราชการในอำเภอตาลสุมเข้าร่วมในพิธี ทั้งนี้นายกองใหญ่อนุพงษ์เผ่าจินดา ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน ได้ให้แนวทางการปฏิบัติภารกิจปี 2565 ไว้ว่า ขอให้ผู้บังคับบัญชา เจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ได้น้อมนำพระบรมราโชวาทมาเป็นหลักปฏิบัติงานของตน ขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย เพื่อบรรลุผลสัมฤทธิ์ในการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ รักษาความสงบเรียบร้อย การป้องกันและการบรรเทาสาธารณภัย การป้องกันปราบปราม และการบำบัดรักษาผู้เสพยาเสพติด การป้องกันการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 รวมถึงการปฏิบัติงานตามโครงการพระราชดำริ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน และประเทศชาติสืบไป